สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคลับออนไลน์ แก้ปัญหาอนุมัติแอดมินร่วมเพจ Facebook หาบัญชีเฟซที่ต้องการไม่เจอสมมุติชื่อว่าฟิล์ม ชื่อมันสั้นเกินไปครับ อาจจะพบกับชื่อซ้ำปัญหาเหล่านี้เกิดกับคุณผู้ชมหลาย ๆ คน skill หรือทักษะที่พวกเราใช้กันบ่อย ๆ คือต้อง add เป็นเพื่อนกัน มันจึงจะค้นหาเฟซเจอได้ง่าย ผมมีทักษะที่เลิศมากกว่านั้นนะครับ คัดลอกลิงก์ Facebook Profile ของบุคคลที่คุณต้องการอนุมัติเป็นผู้ดูแลหรือผู้แก้ไข คนนี้คุณจะอนุมัติเข้าไปเป็นผู้แก้ไขหรือผู้ดูแล เข้ามาส่องหน้าเฟซคลิกคลุมจบเลยนะครับ แต่บัญชีเฟซส่วนมากไม่ได้ตั้งชื่อผู้ใช้ มันจึงกลายเป็น 001023 แบบนี้นะครับ ไม่สามารถคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ไปวางได้อย่างราบรื่นนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าแค่คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ตรงนี้ แล้วกลับมาที่ช่องกำหนดบทบาทเพจ อนุมัติผู้แก้ไขหรือผู้ดูแล แล้ววางลิงก์นะ ระบบค้นหาเจอครับเห็นไหม นี่คือชัวร์วางลิงก์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อ ทางฝั่งของมือถือนะครับ ยกตัวอย่างบัญชีชื่อว่าฟ้าใสใจดี เข้าไปส่องนะครับ โดยพิมพ์ค้นหาส่องเจอบัญชีที่ต้องการอนุมัติ เข้าไปเป็นแอดมินเพจ กด 3 จุด กด 3 จุดเมนูของโปรไฟล์ แล้วกดคัดลอกลิงก์ครับ 0010000 ยาวเฟื้อยเหล่านี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้ง ID ผู้ใช้ Facebook ส่วนตัว ก็ลองคัดลอกนะครับ มันจะค้นหาเจอหรือเปล่านะครับ แล้วส่งเข้ากลุ่มไลน์ในมือถือมันจะเด้งเข้ามาในคอมพิวเตอร์นะ เชื่อมโยงข้อมูลจากคอมพิวเตอร์กับมือถือโดยกลุ่มไลน์ครับ จากนั้นผมก็คลิกขวาคัดลอกลิงก์วางตรงช่องกำหนดบทบาทในเพจ เพื่ออนุมัติแอดมิน วางลิงก์บัญชีเฟซบัญชีที่ผมเพิ่งคัดลอกนะครับ นี่ครับ หาเจอนะครับ เพียงเท่านี้ก็แก้ปัญหาในการอนุมัติแอดมินร่วม ย่นเวลาไม่ต้องไป add เพื่อนกัน ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกัน แล้วอนุมัติผู้แก้ไขหรือผู้ดูแลเพจ Facebook จะสแปมหรือมองว่าเป็นตัวก่อกวน มีโอกาสน้อยมากนะครับ ปัจจุบันนี้เขาไม่ค่อยซีเรียสครับ มันเป็นเรื่องของธุรกิจครับ เพราะการเข้ามาดูแลจัดการเพจ มีผลประโยชน์ด้านการทำโฆษณากับ Facebook ครับ สบายใจได้ผมทำบ่อยครับ ไม่เป็นสแปมนะ ก่อนจากกันไปนะครับ ทบทวนให้นิดหนึ่งว่า การอนุมัติแอดมินร่วมคืออะไร เข้ามาในหน้าเพจนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ ให้คุณหาปุ่มตั้งค่าให้เจอครับ ส่วนมากจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ คลิกการตั้งค่าของเพจครับแล้วเลื่อนหาหัวข้อบทบาทครับ เจอแล้วครับ บทบาทในเพจกำหนดบทบาทนะครับสำหรับผู้แก้ไขจะไม่สามารถลบเพจ หรือจัดการเพจระดับสูงได้ ดังนั้น ถ้าคุณเลือกหัวข้อผู้ดูแลคือระดับสูงสุดนะครับ แต่ถ้าคุณอนุมัติผู้ดูแลให้กับลูกน้องหรือพนักงานร้านต่างๆ ถ้าทะเลาะกัน เขาจะสามารถสั่งลบเพจคุณได้เลยนะครับ นี่คือฐานะผู้ดูแลสูงสุด ข้อดีของการอนุมัติผู้ดูแลเพจมากกว่า 1 คนนั่นหมายถึง ถ้าบัญชีเฟซคุณเข้าไม่ได้ครับคุณยังมีบัญชีสำรองในระดับผู้ดูแลนะครับ ป้องกันเฟซโดนล็อกโดนปิดบัญชีแล้วเพจมันจะยังคงไม่หายไปไหนนะครับ สมมุติบัญชีอนุสรณ์ โดนสแปมเข้าระบบไม่ได้วรมัยคงดีบัญชีนี้ยังอยู่นะครับ สามารถ อนุมัติผู้คนอื่นๆ เข้ามาในเพจ หมายถึงคุณสามารถสมัครบัญชีเฟซสำรอง แล้วเข้ามาทำธุรกิจต่างๆในเพจของคุณได้ แต่คนนั้นต้องอยู่ในระดับสูงสุดคือผู้ดูแลนะครับ และเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ